ตายลบได้เฮ้ยได้ไดได้กอนนเตร์เตรแม่บอกมานี่แม่บอกมาคยดูน้ำลบหน่อยหันไมดูแม่แม่เป็นคนฝากน้หันไม่ดูหันไป่ดูน้ำลบน

네 내가 도저히 변 เบลือบางทำโอ้กุชิเบลอ่ะกุชิเบลของครับของเด็กุชิเบลงูมันเลื้อยมาตัดสี้วาดบางขนาดนี้ไอ้เย่ล้มล้มไม่สัตว์ไอ้เย่กันสีลุ่มหัวก็ไม่รู้ละอะไรติดจัดเลยี่อะไรครับเนี่ย อย่มึงหลงเอาเรียร์ไอ้เกียร์พักกูเตื่องหมดแล้วอี๋ผายไอ้ยัยอย่าล้มน้องน้องเขยกูด้วยเไี้ยของดีพี่ให้เกียร์พักกูด้วยของดีเก็บไว้เถอะพักกูเตื่องหมดแล้วอี๋ผายขอคอร์ดับค่ะตอคอดใช่ต้องยอมึงอยู่เฉยเฉยมึงอยู่เฉยเฉยแต่เย็นพี่แต่เย็นทุกอย่างก็ดีเองหย่งชุนหย่งชุนมึงอยู่เฉยเฉยนิ่งไว้นิ่งไว้ไม่มีใครทำให้มึงขนาดนี้ ล้มึงไงพวกเที่ยวห่ามจะต้องปุ่มข้างบนสวยๆนี่พเที่ยวห่าไอพวกเที่ยวรอกูได้ไ่ด้มัุณแม่กูำกูแล้วพวกกูทำลงพวกมึงสะสมกูไม่ได้ทำจับไว้จัจับไว้้้้จับไว้จัว้มึงัไม่ไ้ไจจับไว้จับไวจับไ มึงแดดพิซซ่าแน่เจมมึงแดดพิซซ่าแน่วันที่เ่ยวว,ยวกอะนี่เลย